แจ๊คกี้ตอบแบบนี้หลังเจอยิงคำถามอาจลงเอยกับเกรท วรินทร เป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นสายฮาสำหรับแจ๊คกี้ ชาเคอลีน ก่อนหน้านี้เธอได้ร้องเพลงจีบพระเอกร่วมช่องอย่างเกรท วรินทรเป็นคลิปที่เธอเข้าครัวทำอาหาร และร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วย กับเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย และมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าอยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาล อยากเป็นครู และอีกอย่างคือหนูอยากเป็นแฟนอ้าย ซึ่งท่อนนี้สาวแจ๊คกี้ได้ร้องว่าอยากเป็นแฟนอ้ายเกรทจ้า ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้แจ๊คกี้และสไปซ์บาบาบีได้ออกมาคุยกันในประเด็นต่างๆที่ผ่านจุกไลฟ์ซึ่งงานนี้สไปซ์ได้พูดกับแจ๊คกี้ว่าอาจจะลงเอยกับเกรท วรินทรทางสาวแจ๊คกี้รีบตอบทันทีว่าแม่ไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นพี่น้องกันเกินไปคือเราชอบพี่เกรทนะแต่พูดตามตรงแบบ exclusive ในจุก เราแบบไม่กล้าเอาเขาลงมาเป็นแฟนกับเราหรอกถ้าวันหนึ่งเขาเป็นแฟนเราขึ้นมา แล้วเขาไม่ได้ดั่งใจเราแล้วใครจะขึ้นแท่นตรงนี้คนบนแท่นมันจะหายไปเราเลยไม่กล้าให้เขามาเสี่ยงเราให้เขาเป็นมาตรฐานอยู่ตรงนั้นจะดีกว่า